สวัสดีครับ พบกับ Pid Woothisan Channel ครับวันนี้นะครับผมก็ หลงป่านะครับ ไม่รู้จะ แล้วก็หิวข้าวด้วยครับตอนนี้ โอ้ไม่รู้จะกินอะไรครับ เดี๋ยวเราไปหา ของกินกันก่อนนะ
Okay.
ตามเลยครับ เฮ้ย เราเจอนี่แล้วครับ เราเจอนี่แล้ว มันคือไข่ครับ มันคือไข่ครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่า เราจะกินดิบๆอย่างนี้เลย ก็ไม่ได้นะครับ ก็เลย เราจะใช้แดดจากเมืองไทยแล้วกันเขาว่ากันว่า มันเป็นแดดที่เย็นที่สุดในโลก ไม่ใช่นะครับแดดหยอกหยอกหยอกร้อนนะครับ เป็นแดดที่ร้อนมาก เราจะมาทดลองกันว่า ไข่จะสุกกี่ชั่วโมง
Wow.
เรามี3ฟองพอดี เราเอาฟองแรก ตากแดดไว้1ชั่วโมง ฟองที่2ก็2ชั่วโมง ฟองที่3 3ชั่วโมง
Okay.
มาดูกันเลยครับ มันจะสุกกี่ชั่วโมง
ตอนที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่คะ
ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะครับ
เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะคะ
เที่ยงครึ่งนะครับ
แดด
แดดแรงมากครับ
ร้อนจัดเลยนะคะตอนนี้อุณหภูมิกี่องศาคะ
อุณหภูมิ32ครับ
ตอนนี้อุณหภูมิ32องศานะคะ
ร้อนมาก
ในโทรศัพท์เอามาเปิดให้คุณผู้ชมดู
ถือมาครับ ตอนนี้ก็ผ่านมา10นาทีแล้วครับ อุณหภูมิเพิ่มเป็น34แล้วครับ ตอนนี้
Oh my god!
โอ้โห
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่คะ
เวลา 12นาฬิกาเที่ยง45แล้วครับ ตอนนี้เที่ยง45แล้ว
ตอนนี้เที่ยง 45 นะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ไข่ไปตากแดดกันว่า
ไข่
มันจะสุกหรือเปล่านะครับ ติดตามชมนะครับ ติดตามชม เรียบร้อยครับ โอเคครับ
ตอนนี้นะคะน้องไข่ของเรานะคะ ขึ้นไปอยู่ บนที่สูงแล้วนะคะเพื่อที่จะรับ
โอเคครับ
แดด ได้อย่างเต็มที่
เดี๋ยว บ่ายโมง45 เดี๋ยว บ่ายโมง45เจอกันครับ ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ เรียบร้อยครับ บ่ายโมง45แล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดูไข่กันเลยครับ ไปกัน
Okay.
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันนะครับว่าไข่ ลูกที่เราจะทิ้งตากแดดไป1ชั่วโมงจะเป็นยังไงครับ มาดูกัน ร้อนนะครับตอนนี้เราก็เลยเอาเสื้อรองนะจับมือเปล่าไม่ได้นะครับ ดูนะครับ ร้อนครับร้อน ไป เดี๋ยว เราจะไปวางกันในห้องนะครับ ไปกัน ตอนนี้ก็เวลา บ่าย 2:45นะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาไข่ลูกที่2ลงนะครับ ไปกันเลย ไปกัน ดูครับ มันต้องเลื่อนเลยครับ
เลื่อนไปอีก เพราะว่าเงามันจะตามมาทัน
เดี๋ยวเราจะเลื่อนไปนะครับ แถวนี้ก็น่าจะโอเคนะ ไป เดี๋ยวเจอกันอีก1ชั่วโมงครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็
Okay.
ครบ3ชั่วโมงแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปเอาไข่ใบสุดท้ายออกมาแล้วครับตอนนี้ ไปเดี๋ยวไป เจอกันต่อครับข้างใน ตอนนี้ก็ เราเอาไข่ไปตากแดดครบ3ชั่วโมงแล้วนะครับดู อันนี้ คือไข่1ชั่วโมงนะครับอันนี้ ไข่2ชั่วโมง แล้วก็อันนี้ไข่3ชั่วโมง เราจะมา ลุ้นกันนะครับว่าไข่มัน สุกหรือเปล่านะครับเดี๋ยว เริ่มจาก1ชั่วโมงก่อน ไข่1ชั่วโมงครับมันจะสุกไหม รอดูนะครับตอนนี้รอดู ไข่1ชั่วโมง มาใกล้ๆเลยครับมาใกล้ๆเลย จะสุกหรือเปล่า ปรากฏว่า ไม่สุกนะฮะโอ้โห ไม่เป็นไรครับ เอาไข่2ชั่วโมง มา ไข่2ชั่วโมงกันบ้างทีนี้มาไข่2ชั่วโมงกันนะครับ เอาตอกดูนะครับ โอ้ ไม่ต่างเท่าไหร่ครับ แต่ไข่จะแข็งกว่าอัน1 ชั่วโมงอยู่1 ชั่วโมงจะเร็วๆนะครับ อันนี้เริ่มแข็งมาแล้ว ต่อไป ไข่3 ชั่วโมง สดๆร้อนๆนะฮะสดๆร้อนๆจะเป็นยังไง มาดูกัน เป็นแบบนี้นะครับ ไข่3 ชั่วโมง
Oh my God!
เป็น ไข่ลวกนะครับคล้ายๆไข่ลวก สุกกำลังพอกินได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็สัก4 ชั่วโมงนะครับ น่าจะโอเค ถือว่าโอเคเพราะว่ามีไข่เห็นไข่แดงแล้วก็เห็นไข่ขาวด้วย
Okay.
ถือว่าโอเคนะครับ3 ชั่วโมง แต่ถ้าเอาชัวร์ๆก็4 ชั่วโมงดีกว่าครับ ควรจะเริ่มตั้งตั้งแต่ ตอนเที่ยงนะครับ แล้วก็รอกินตอน4 โมงเย็นพอดี
Wow.
โอเคครับสำหรับการทดลองของเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
Okay.
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับ ถ้ามี การทดลองอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมานำเสนอใหม่นะครับ หรือคอมเมนต์ลงใต้คลิปบอกกันหน่อยนะครับ ไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย